หนึ่งสองสาม
กดเลยมากกว่ายัง ห้าสี่สาม
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำสัมภาษณ์นะครับ เพื่อที่จะจริงๆแล้วเป็นมิ้นท์นะอยากจะทำวิดีโอนี้เพื่อที่จะเซอร์ไพรส์น้องพลอยนะครับ
ครับ
แล้วก็คำถามทุกๆคำถามในวันนี้นะครับ เราก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากเพื่อนๆ โดยเฉพาะพี่ต้องเนาะก็อยากจะถามมิ้นท์ด้วยนะฮะอย่าเรียกว่าเจ้าบ่าวเลยเนาะเรียกว่ามิ้นท์ดีกว่านะครับผมอ่ะถามความรู้สึกก่อน
อ่า ครับ ครับพี่
นี่ไม่มีในสคริปต์ถามเองเออความรู้สึกที่ตัวเองจะได้แต่งงานจริงๆ
อ่าถามมาเลย
ใกล้วันแต่งงานแล้วรู้สึกไงบ้าง
ตอนนี้บอกเลยครับว่าตื่นเต้นมากแล้วก็บางครั้งเนี่ยมีนอนไม่หลับด้วยเพราะเรากังวลว่าเอ้ยอันนี้เราทำหรือยังอันนี้เสร็จหรือยัง
อืม
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้คือตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
ครับ
แล้วตอนตอนนี้คลิปอัดวิดีโอเนี่ยตื่นเต้นไหม
อ่า ตื่นเต้นเหมือนเดิม
ปกติมิ้นจะเป็นคนถ่ายวิดีโอให้คนอื่น
ครับ
แล้ววันนี้ตัวเองก็ต้องเป็นคนสัมภาษณ์เองนะ
ใช่
ก็คำถามแรกเลยดีกว่ามิ้น
อ่า
ที่โลกนี้มีชื่อเธอ
ที่รู้จักน้องเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนถ่ายรูปอยู่แล้วเป็นคนถ่ายรูปในที่ออฟฟิศก็ถ่ายรูปตลอดตลอดแล้วก็ไปเจอน้องก็ถ่ายรูปให้น้องปกติ
อ่าฮะ
จนสุดท้ายเนี่ยเราก็ส่งรูปให้ไป
ส่งรูปให้น้อง
ส่งรูปให้น้องไปบอกว่าเออนี่ครับส่งรูปให้นะครับอะไรแบบนี้
แล้วส่งเขาทางไหนอ่ะ
ส่งใน Facebook ครับ
โอ้แล้วไปได้เฟซเขามายังไง
นั่นน่ะสิ
<laughs> เออไปได้เฟซเขามาไง
<laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าได้มายังไงครับก็คือมีก็ส่งให้
อ่า
แล้วก็บอกน้องว่าเออเนี่ยส่งรูปให้นะครับอะไรแบบนี้น้องก็
อ่าฮะ
ตอบกลับมาว่าขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ได้เริ่มคุยกันแล้วทีเนี้ยมันมีอยู่
อ่าฮะ
point หนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเราต้องลุยเดินหน้ากับคนนี้แหละ
รู้สึกชอบเขาอะเหรอ
รู้สึกชอบเขาแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่าเวลาที่เราเอ่อไปกินข้าวเราก็จะผ่านเขาทุกครั้ง
อือฮึอ่าเพราะอยู่ตลาด
ทุกครั้งที่เราเดินผ่านปุ๊บเราก็จะเห็นเขาว่าเขามองเรา
อ่า อ่าฮะ
ทุกครั้งจนหลังๆรู้สึกว่าอ่ะลองดูซิไม่หลบตา
ลองจีบ ลองจีบ
เดินแบบไม่หลบตาเลยมองกันเลย
อ่าฮะ อ๋อ ลอง ลองมองเวลาเดินผ่านอ่ะมอง
อ่าลองมองเลย
อ่ะ แล้วไง
พอมองเสร็จปุ๊บ
น้องมองไหม
น้องมองน้องไม่หลบเราก็เลยรู้สึกว่าคนนี้ชอบเราแน่
<laughs> เกลียดการตบมือ เออ แล้วเคยถามพลอยไหมว่า ตอนนั้นน่ะ ที่เราเดินผ่านไปผ่านมาตอนที่พูดคุยอ่ะพลอยเขารู้สึกกับเรายังไง
ๆเขาบอกว่าเขาก็ยิ้มทำงานปกติไม่ได้คิดอะไร
<laughs> เห็นไหมมันคิดไปเอง มันคิดไปเอง
<laughs>
ฉันไม่ต้องการใครอีก
อือฮึ
แล้วที่ที่รู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของเขาเลยก็คือรอยยิ้มของเขา
อืมใช่น้องน่ารัก
ทุกครั้งที่เขายิ้มเนี่ยเรารู้สึกว่า เออมันแบบมัน fulfill เรามันเติมเติมเต็มให้เราแบบบางครั้งที่เราเหนื่อย ที่เห็นเขายิ้มมาอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าเออรู้สึกดีรู้สึกแบบ มันเป็นเหมือนพลังของเรา แล้วเขาก็มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราตลอด
อือหือ
ถึงแบบเขียนเป็นจดหมายเป็นการ์ดเป็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบว่ามันเป็นความน่ารักอ่ะ เป็นความน่ารักความเด็กๆของเขาอ่ะ ซึ่งแบบเออมันทำให้เราที่แบบเป็นผู้ชายแข็งๆอ่ะเรายังรู้สึกว่าเออมันน่ารักดีนะ มันแบบ
อ่าฮะ
แอบยิ้มได้อะไรแบบเนี้ยอันดับแรกก็ต้องขอบคุณก่อนที่เปิดโอกาสให้พี่ได้เข้ามาในชีวิต ขอบคุณที่ทำให้เราได้รู้จักกันได้เรียนรู้กันและกัน ซึ่งไม่ใช่แต่ตัวของน้องพลอยที่เปลี่ยนไปตัวพี่ก็เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นผู้ชายที่อาอาจจะแข็งแข็งอ่ะให้มันอ่อนลงมาบ้าง แล้วก็พี่ก็จะทำอย่างที่พี่เคยบอกเสมอมาว่า ให้พี่ได้ดูแลหนูนะ ก็จะเป็นคำที่พี่จะจำไว้ตลอดตั้งแต่วันนี้จนตลอดไป
ครับผมอ่ะบอกรักน้องหน่อย
รักนะจ๊ะ
<laughs> อ่านะฮะนี่ก็เป็นความในใจของมินนะครับจริงๆแล้วก็อาจจะมีอะไรมากมายนะครับที่เรื่องราวของคนสองคนที่กว่าจะมาถึงวันนี้ถึงวันที่จะต้องตกลงปรงใจที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะแล้วมิ้นสร้างคิดว่าอนาคตอยากจะมีลูกสักกี่คน
ตอนนี้ตั้งใจไว้ว่าสักสามคน
โอ้โห
แต่ต้องไปดูหน้างานก่อนนะ
<laughs> ดูหน้างานก่อนอ่ะอยากมีทั้งสามคน
ครับแต่มีสักสามคน
เนาะแล้วก็มีอะไรอยากจะบอกครอบครัวของเขาไหมมิ้น
ก็ขอให้ทั้งคุณแม่และคุณยายครับ เชื่อมั่นว่าผมจะดูแลน้องได้ แล้วก็สัญญาว่าไม่มีวันทิ้งน้องหรือทำให้น้องเสียใจแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับผมผมดูแลน้องเองครับ
อ่ะก็มีคำถามหนึ่งพี่ต้องฝากมาหลังจากเสร็จงานเลี้ยงเราจะทำอะไรกันต่อ
คิดว่าต้องนอนก่อนแน่ๆเลยฮะ
นะ
คงจะต้องเหนื่อยมากๆแน่ๆเลยวันนั้นนะครับ
<laughs> อ่าฮะ
แต่ว่าก็เสร็จแล้วคงจะต้องกลับไปเตรียมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำพิธีส่งตัวต่อที่บ้าน
เออวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆนะครับที่คนสองคนนะครับที่วันนี้มีวันพิเศษนะครับแล้วก็นี่ความในใจของมิ้นนะครับยังไงแล้วก็อยากจะฟังความในใจของน้องพลอยเหมือนกันนะครับยังไงแล้วก็ขอบคุณมิ้นมากเลยสวัสดีครับผมครับสวัสดี
ขอบคุณพี่โอ๊ตมากเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณตัวเองด้วยครับ
ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทางฟ้าต้องเสียใจและไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธออย่างเธอเมื่ออ่านความหมายทุ คำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วแต่ที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้ายได้ไหม เธอจะเป็นคนที่ฉันยกใจเก็บไว้ เก็บไว้ให้เธอผู้เดียว No no no.